สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญ สองเหรียญนี้นะครับสองเหรียญนี้นะครับเหรียญแรกก็นะครับเป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ในส่วนเหรียญที่สองก็เป็นเหรียญนะครับเรียกว่าเหรียญหลังช้างนะฮะที่เขาเรียกกันหรือว่าเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนั่นเองครับ ซึ่งเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนี่นะครับก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าซื้อจริงหรือเปล่าหรือยังไง วันนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าเหรียญที่ผมรับซื้อมานะครับ มาจากคุณพี่นะครับจากจังหวัดชลบุรีนะครับขออนุญาตนิดนึงผมโอนตังให้แล้วนะฮะ นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับเพราะว่าหลายๆคนนั้นก็ อยากจะรู้ว่าขายได้จริงไหมขายให้ใครอะไรยังไงนะฮะเนี่ยเราก็ นะครับได้นะครับโอนตังไปแล้วเป็นชื่อพี่นายจรัญนะฮะเราโอนตังให้เรียบร้อยนะครับเราซื้อมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตัวอย่างด้วยนะครับจะได้เข้าใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับช่องที่ซื้อจริงๆนี่ก็หายากมากนะฮะ ส่วนใหญ่ก็นะครับไม่ค่อยซื้อนะครับอาจจะไปเจอ ช่องมิจฉาชีพก็ได้ให้ทำใบรับรองรับรองนี่ฮะเราซื้อมาจากนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับอ่าหนองปลือนะครับอ่าบางละมุงนะชลบุรีนะฮะที่เราซื้อมาจากคุณพี่เขานะครับส่งมาหาเรานะครับ ผมให้ข้อมูลแบบนี้นะครับผมจะให้ข้อมูลเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้เพื่อนๆเนี่ยส่งมาเยอะมากๆนะฮะต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่เป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเหรียญแบบนี้เนี่ยผมต้องบอกว่านะครับผลิตออกมาหลากหลายพศนะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นหาไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะเหรียญนี้หาง่ายนะฮะส่วนพี่เขาก็ส่งมา ที่เขาส่งมานี่เพราะว่ามันมีความแปลกอยู่ตรงนี้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะผมซูมนิดนึง มันมีความแปลกอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยแบบนี้นะฮะนี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ เดี๋ยวส่องให้ดูนะฮะ ก็คือความแปลกของเหรียญนี้ก็คือจะมีบริเวณนี้ มีเป็นจุดอย่างเงี้ยนะครับถามว่าจุดแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นจากอะไร ต้องบอกไว้ก่อนว่าจุดอย่างนี้นะฮะที่เป็นรอยแตกเป็นเนื้อเกินตรงนี้ที่เป็นจุดอยู่ตรงพระเกศาของพระองค์ท่านเนี่ย เป็นเหรียญที่เกิดขึ้นจากบล็อกแม่ตราขยับหรือแม่ตราแตกหรือแม่ตราหมดนะฮะประมาณนี้เพราะว่าแต่ละเหรียญแต่แต่การผลิตนี่นะครับประมาณแสนสองแสนเหรียญนี่มันก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ถามว่าเหรียญแบบนี้มีราคาในตลาดไหมก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะ แต่ทางเราเนี่ย แบบนี้นะครับที่มีจุดอย่างนี้นะครับทางเรายังไม่ได้รับซื้อ นะครับเพื่อนๆไม่ต้องส่งหาผมก็ได้นะแบบนี้นะ นะครับเพราะบางท่านนั้นไปดูรีวิวมาว่ามีจุดอย่างนี้ราคา สามแสน สี่แสน ห้าแสน เนี่ย ไม่เป็นเรื่องจริงนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะ นะครับถ้าเป็น YouTube ก็น่าจะเรียกยอดเฉยๆนะครับไม่ได้ซื้อจริงนะครับก็ลองติดต่อดู แต่ถ้าใครมีการประเมินเป็นแสนสองแสนและให้ทำใบรับรองเนี่ยยืนยันว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ดูนะครับนี่อย่างนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะ ว่ามีได้หลายท่านนั้นเกิดข้อสงสัยอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่เป็นจุดตรงนี้นะครับยังไม่มีราคานะครับที่เรารับซื้อนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็น เนื้อเงินทั้งเหรียญนะฮะเป็นนิกเกิลทั้งเหรียญนะครับหรือว่าเป็นนิกเกิลที่วิ่งเข้ามาในในในวงกลมเลยนะฮะในวงกลมแบบ ประมาณว่าแบบเต็มเต็มเหรียญหน่อยนะครับทุกคนแบบประมาณเป็น ครึ่งเหรียญอะไรอย่างนี้เป็นวิ่งเข้ามาแบบประมาณนี้นะฮะครึ่งครึ่งเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เป็นจุดเป็นอะไรอย่างนี้นะครับอย่าอย่าเข้าใจผิดนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ได้รับซื้อนะครับแบบนี้นะโอเคนะครับอ่ะต่อที่เหรียญที่คุณพี่เขาขายได้นะครับขายได้นะ โอนตังให้เรียบร้อยนะครับเป็นเหรียญที่ เอ่อต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่กระแสแรงมากๆนะฮะเกี่ยวกับเหรียญนี้มีหลายคนนั้นก็ดูมาหลายข้อมูลเหมือนกัน บางคนก็โดนเขาหลอกไปเรียบร้อยก็คือ หลอกทำใบรับรองไปเรียบร้อยเสียเงินเสียทองกันไปเหรียญแบบนี้ที่มีราคานะครับผมจะบอกว่ามันดูไม่ยากเลย ดูง่ายๆเลยนะฮะขอแค่เหรียญของคุณด้านหน้าเป็นแบบนี้ นะครับต้องเป็นรุ่นนี้ว่างั้นเถอะต้องเป็นรุ่นนี้ก็คือด้านหน้าเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงแบบนี้จดจำไว้ ข้างหน้านะครับจดจำข้างหน้าไว้ให้เป็นแบบนี้ก่อน ด้านหลังให้เหรียญของคุณเป็นรุ่นนี้ด้านหลังนะ นี่ฮะเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกแบบนี้มีช้างสองตัวแบบนี้ เรียกให้เต็มก็คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกก็คือฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิบบาทอยู่ตรงกลางนั้นเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์เหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าแบบที่ให้ดูด้านหลังเป็นแบบนี้แค่พลิกกลับมาอย่างนี้ขายได้นี่เห็นไหม ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยนะครับพลิกกลับมาเนี่ยฮะ พลิกกลับมาอย่างนี้ปรากฏว่าเหรียญของคุณเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตได้ดึงพลิกให้นะ พลิกง่ายๆฮะขออนุญาตนะฮะอาจารย์ไม่ได้เอาขาตั้งมา นี่ พลิกกลับมาแค่นี้เหรียญเหรียญมันกลับไงฮะเหรียญหน้าหลังมันกลับกันแค่นี้นี่ เอาพลิกอย่างนี้ดีกว่าง่ายดี ขออนุญาตนะฮะ นี่ นี่มันกลับกันเห็นไหมครับนี่ หน้าและหลังไม่ได้หันไปทางเดียวกันซึ่งส่วนใหญ่และเหรียญรุ่นนี้เนี่ย นะครับจะหันไปทางเดียวกันแต่เหรียญนี้จะมีความพิเศษเห็นไหมครับ คือหน้าหลังกลับกันนะนะฮะนี่อย่างนี้ขายได้ ไม่ใช่ว่าแบบทุกเหรียญจะขายได้นะครับรุ่นนี้นะครับหน้าหลังกลับกันแบบนี้นะ กลับกันแบบนี้ขายได้นะถึงส่งมานะถ้าใครเจอนะก็ส่งมาหาอาจารย์สยามได้ นะครับเขาเรียกว่าพระเศียรกลับนะครับเป็นชื่อเรียกในตลาดนักสะสมครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตโชว์ ไอ ดี ไลน์ขึ้นให้นะครับในที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับสยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า และก็ แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ นะครับ แอท แปดศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับไม่งั้นจะแอดไลน์ไม่ได้นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเผื่อไปเจอญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักนะครับเขาถือเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้อยู่ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาประเมินราคากับเราได้นะครับยืนยันเราซื้อจริงนะครับไม่ต้องทำใบรับรองใดๆนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ